สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพบรถไฟ อี พี นี้มาชมตำนานยังมีลมหายใจกับขบวนรถจักรไอน้ำแปซิฟิก CX ห้าสิบ บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้แอดมินอยู่ในชานชาลาที่หกนะครับ ชมริ้วขบวนรถจักรไอน้ำแปซิฟิก วันนี้ไปเยือนที่ฉะเชิงเทรา โดยจอดในชานชาลาที่ห้าของสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง โดยหัวรถจักรแปซิฟิกนั้น แต่ก่อนใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง และดัดแปลงในปัจจุบันโดยใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิง แบบล้อ สี่ หก สอง ล้อนำสี่ ล้อกำลังหก ล้อตามสอง สร้างโดยสมาคมอุตสาหกรรมรถไฟแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในปัจจุบันเหลือเพียงแค่สองคันเท่านั้น หมายเลข แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ ใช้ลากจูงในโอกาสสำคัญนะครับ โดยผู้คนมาชมกันมากมายเลยทีเดียว เด็กเล็กเด็กน้อยหรือแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราก็มารับชมเหมือนกัน ก่อนที่จะมาชมขบวนออกนะครับ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวน
มาชมกับริ้วขบวน Royal Blossom
พิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่เก้าศูนย์สาม
ซึ่งเร็วๆนี้แอดมินจะโดยสารไปท่องเที่ยวกับเขื่อนป่าสักนะครับ
กรุงเทพปากน้ำชุมทางฉะเชิงเทราเที่ยวกำหนดเวลา แปดนาฬิกาสิบนาที
ซึ่งจอดทั้งสองชุดในย่านสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงเลยทีเดียว
กรุณาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ห้าค่ะ ท่านนำขึ้นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่ เก้าศูนย์สาม กรุงเทพปากน้ำชุมทางฉะเชิงเทรา
ในชานชาลาที่สี่และชานชาลาที่สอง
เที่ยวกำหนดเวลา แปดนาฬิกาสิบนาที
โดยทางด้านซ้ายมือนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ห้าค่ะขอบคุณค่ะ Attention please.
จะเป็นชุดที่หนึ่ง ส่วนทาง ด้านขวามือจะเป็นชุดที่สอง
Passenger to traveling by steam train, train number nine zero three
ออกแบบได้สวยงามเลยทีเดียว
from Bangkok to Chachoengsao Junction.
ฮามานัสึ ฮอกไกโด
Please board the train at platform number five.
Royal Blossom
Thank you.
Royal Blossom ชุดที่หนึ่ง จะมีบันไดทางด้านท้ายของคาเฟ่ และลักษณะเคาน์เตอร์บาร์จะอยู่ทางด้านโซนกลางของขบวนรถ ความแตกต่างก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สีทองสวยงาม แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมา
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่
Royal Blossom ชุดที่สอง โดยข้อแตกต่างจากชุดแรกจะไม่มีบันไดทางด้านท้ายของคาเฟ่ มีโซฟาอยู่ด้านหลังนั่งสบายๆ ส่วนเคาน์เตอร์บาร์อยู่ทางด้านขวามือของตัวรถชิดไปด้านแถบหนึ่งเลยทีเดียว ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้น ฮิฮะหนึ่งแปดสามนับเป็นชุดที่สองส่วนด้านนี้เป็นชุดรถนำเที่ยว Royal Blossom
โปรดทราบ ท่านที่มารอรับแท็กซี่ของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถชานเมืองที่
จอดทั้งสองชุด
สามแปดศูนย์จากชุมทางฉะเชิงเทรา
กันเลย
กรุณาเข้าไปรอรับได้ในชานชาลาที่ แปด ค่ะ ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองที่ สามแปดศูนย์ จากชุมทางฉะเชิงเทรา กำลังจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ แปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็โยนโฉมเหมือนกันนะครับกับรถกันดั้มน้องฮิปโปกับฮิฮะหนึ่งแปดสามเข้ามาใกล้ๆกันสักนิดนึงนะครับควันเริ่มพวยพุ่งกันแล้วนะครับความสวยงามผู้คนมาจับจองทางด้านหน้านะครับถ่ายรูปกับหัวรถจักรไอน้ำแปซิฟิก ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาออกนะครับก็ประจำจุดเพื่อรับชมการเคลื่อนขบวนออกนะครับในเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีโดยเป็นขบวนรถ เก้าศูนย์สาม ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางชุมทางฉะเชิงเทรานะครับโดยใช้หัวรถจักรไอน้ำแปซิฟิก ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ เสียงหวีดโหยหวนมากเลยทีเดียวนะครับ ได้เคลื่อนขบวนออกแล้วนะครับ กับขบวนรถจักรไอน้ำแปซิฟิก ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ มุมมองนี้ โดยริ้วขบวนในวันนี้เป็นบชสจำนวน ห้า คัน บจพป หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง คัน และบนทปจุด เจ อาร์ เอส นะครับจำนวน สาม คัน ขอว้ามาอีกที่นึงนะครับ รอบนี้มาจุดเดิมนะครับ ทางตัดเสมอระดับหัวหมาก ผู้คนก็มารอกันนะครับ เพื่อรับชมกับขบวนรถจักรไอน้ำแปซิฟิก ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ กันที่นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญ ผู้คนให้ความสนใจตลอดแนวเส้นทางตั้งแต่กรุงเทพจนถึง ชุมทางฉะเชิงเทรา เครื่องการลงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขบวนพร้อมแล้วนะครับ เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากสถานีไฟหัวหมาก ผ่านไปยังสวยงามเลยทีเดียว ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน อี พี ต่อไปกับซีรีส์วันหยุดหรรษาพารถไฟ สวัสดีครับ